สวัสดีค่ะ โชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัย วันนี้ขอนำเสนอ Volkswagen ปี 2005 สีเทา คันนี้นะคะ
รถอเนกประสงค์รถตู้อเนกประสงค์ปี 2006 เป็น volk นะครับเครื่อง 2,500 ซีซี มากับเครื่องดีเซลที่ประหยัดพลังงาน TDI นะครับออโต้สีบรอนซ์เงิน ประตูสไลด์2บานแอร์แบ็ก8ตัวนะครับโอ้โหสวยมากแต่งแบบ VIP ด้วยนะครับคันนี้มีทีวีเป็นเบาะหนังนะครับ park sensor นะครับ มีแม็กนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เข้าศูนย์ volk ตลอดนะครับ body รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักนะครับโอ้โหสวยจริงๆคันนี้ยอมรับเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในเรื่องโครงสร้างหรือเรื่อง body ต่างๆเนี่ยทางรถบ้านคุณฉัตรชัยเนี่ยสามารถออกไปรับการชนหนักให้ท่านได้ แล้วก็มีการ test บริษัท test car มา test รถให้นะครับส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องเป็นห่วงเรามีศูนย์บริการให้ท่านได้นะครับ